Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys.
สวัสดีครับเรามาอยู่กับรายการใน Channel Rocker TV นะครับ เราอยู่ในเกม Slendy Teletubbies Beta V2 ใช่เปล่า ภาคไหนอ่ะ
ภาควีสองแหละ
โอเค
หมดแล้ว
รหัสเดิมใช่เปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเข้ายังเนี่ย
สวัสดีครับเรามาอยู่กับรายการคุณไทย Channel Rocker TV นะครับเราก็มาอยู่กับ
โอ๊ย
เกม Slendy Teletubbies ครับ part 3.1 อ่ะ วันนี้คุณเดย์เขาไม่ยอมเล่นด้วยเราก็ไปหาคนใหม่มาเล่นครับ เอ๊ะ <laughs> ทำไมจ้องหน้าตัวแบบนั้นวะ <laughs> แขกรับเชิญเราก็มี คุณแว่น แล้วก็ คุณอ๋อง แล้วก็พี่ของคุณแว่นนะครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยอ่ะ ตกใจ
โอ้
โอเคครับ เราเริ่มกันเลยไหมครับโอ้สี
โอ้เดี๋ยว
<laughs>
หันหาฉัน
ไปเป็นกลุ่ม กูล็อก
เฮ้ยใครนำ
ใครโตสุดคนนั้นนำครับ ใครโตสุดคนนั้นนำ
ขอนะ
กด E เพื่อเริ่มเกมดิ มันจะได้ไปที่กว้างๆได้
เขากดแล้ว เฮ้ยออกไปทางภูเขาทำไมเนี่ย
อยู่ไหนอะช่วยข้าด้วย
นำแล้วนำแล้ววิ่งแล้ว
เดี๋ยวดูหลังให้
เดี๋ยวไปเก็บใครตรงลาล่าก่อน
เฮ้ยสีม่วงมาเย็ดขี้
นัดดี้มายัง ไปด้วยนะด้วย
ไปทางทะเลทรายครับไปทางชายหาดน่ะเอ้ย อย่าไปเก็บคาสาตอนที่ชายหาดดิสีม่วงมาเพียบ คุณอ๋อง
เดี๋ยวเราไปตามหาออกก่อน กูเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนัดดี้ไอ้เหี้ย
คุณอ๋อง
มันเอาแล้ว ต้นไม้ล้ม
อ๋อคุณอ๋องอยู่ตรงนั้นเอ้ยอย่าไปเก็บทางนั้นอย่า
โอ้ต้นไม้ล้มใส่หน้ายัง แม่อยู่กับใครอ่ะ
เฮ้ย อย่าเพิ่งไปเก็บคาสาตรงนั้นอย่าเพิ่งไปเก็บ อย่าเพิ่งไปเก็บคาสาอย่าเพิ่งไปเก็บอย่าเพิ่งไปเก็บอย่าไปเก็บ ถ้าไปเก็บสีม่วงมาตึม เฮ้ยผมกลัว
อยู่ตรงนี้ก่อน
ผมเป็นชาวล็อก ผมเป็นชาวล็อก
แล้วเขาจะรู้เหรอว่าทะเลอยู่ไหน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ย ช่วยกับผมด้วย
โอ้ยมีคนแล้วคนที่อยู่ข้างในใครอ่ะ
ลงเทน้ำลง
ไม่มีแล้วไม่อยู่แล้วมันไม่อยู่แล้ว
มันยังตามเรามาอยู่ เฮ้ยระวังแถวนี้มีตัวสีแดงอยู่แถวเนี้ย น้ำ
โอ้ยรอด้วยรอด้วยรอวน
คุณอ๋องเร็วๆคุณอ๋องคุณอ๋องเร็วๆกระโดดเป็นสัญญาณ เราต้องกระโดดเป็นสัญญาณ
มาจะตามแม่ไป โอ้ยเป็นคนนำเลยโอ้ยเป็นคนนำเลย โอ้ยมีคนหนึ่งหายว่ะ
ผม
คุณตุดเหรอ
สีม่วงมา
มาแล้วมา คุณแอบข้างหลัง ดูด่า
ผมอยู่ไหน
โอ้ยจังเลยตึมเลย โอ้ยโยมไม่อยู่เลยโยม
เอาอีกคนหนึ่งอ่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
ผมไม่ ผมเลย
บอกแล้วอย่าเก็บค้าสัตว์ที่ทะเล ที่ชายหาด ถ้าเก็บปุ๊บมีเรื่อง
เห็นแล้วโยม
ไอ้อีกคนหนึ่งอ่ะ
โคตรหลอนเลย
อีกคนหนึ่งอ่ะ โอ้
เจอกันที่ทะเล
ฉันจะกับ
เจอกันที่ทะเล เออ
ไปที่ชายหาดก่อนละ
นี่ครับ เฮ้ยไปที่ ข้างหน้า ว้าวว้าวไปแล้ว
เฮ้ยเร็วเร็วมาที่ชายหาดดีเร็วๆมาเจอกันที่ชายหาดเร็วๆ
ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟ
ปิดทำไมเหรอ
ปิดไฟ ปิดไฟมันไม่เห็น
เฮ้ยโอเคใครเนี่ยใครเนี่ยใครอ่ะ ใคร โอเคคุณแว่น ผมเจอคุณแว่นแล้ว คุณแว่นดับไฟก่อนดับไฟดับไฟ
ทะเลว้าวสีม่วง มากเลย ว้าวว้าวว้าวเต็มไป ทะเลอยู่ไหนล่ะครับ ตรงพระอาทิตย์ใช่ไหมเดี๋ยวไปทางพระอาทิตย์
พี่ไหน
เฮียลาล่า
เล่น Slendy อยู่มาเล่นด้วยกันไหมอ่ะ โอ้โหเอ้ย
แน่นอน อ้าว เฮ้ยรอเขาด้วยเฮ้ยใครเก็บอ่ะ
อยู่ตรงนี้ผมไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บเลยถาม
ไอ้เนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คุณแฮกเดินไปตามริมทะเลพี่เปรมอยู่ เฮ้ยเขาไม่รู้เลยว่าจะ
อยู่หน้าว่าอะไรดิ Furby อยู่หน้าพอดีเลย รู้แล้วแต่ Furby ตามมา Furby มา Furby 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 กับผมนี่โดนไล่ มันมาแล้วตัวหนึ่งเฮ้ยเร็วเร็วเร็วมันมา ใครเนี่ยใครเนี่ย แจ็คพอต แป๊บหนึ่งอะแม่
เขาจะอยู่ห่างๆกันแล้วกัน เฮ้ยเขาจะอยู่ห่างๆกันแล้วกัน เฮ้ยเจอไม่ใช่ ใครอะอยู่ตัวเดียวอะเดินแถวหญ้า
ผมเนี่ย
มาเจอกันที่นี่
เออพี่ไหน พี่ไหน ภาค V2 นะมันจัดเต็มเลยใช่ไหมพี่ไหน
โอ้โห
หรือตามมาเฮ้ย เออโอเค
ที่ต้นไม้ตรง
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive.